อันสตอม สี่หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู มาแล้วครับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับต้นทางมาจากเด่นชัยปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขณะนี้ก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสถานีรถไฟดอนเมืองเพื่อจอดจุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ มาช่วงห้าโมงเลยนะครับ <laughs> มาแล้วครับขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดสิบหกนะครับต้นทางมาจากหนองคายไปทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขณะนี้ กำลังมุ่งหน้าเข้าสถานีรถไฟดอนดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสองคันท้ายครับไฮไฮไลท์เด็ดเลยเป็นรถดีเซลรางรุ่น RHN นะครับ โอ้โหแล้วก็สวนกับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังลพบุรีขณะนี้ขบวนที่สามศูนย์หนึ่งออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็ วิ่งผ่านวัดดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะครับในวันนี้ครับ
เชิญค่ะ ไป
อันนี้คือขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะครับผม ขณะนี้วิ่งผ่านสถานีการเคหะเอ้ยทุ่งสองห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถดีเซลรางรุ่น ที เอช เอ็น นะครับคันคันนำนะครับหนึ่ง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 นะครับ คันที่สองครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ คันที่สาม หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ และคันที่สี่ครับ หนึ่งหนึ่งสามสี่ครับผม ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์นะครับต้นทางมาจากบ้านตาคีจังหวัดนครสวรรค์ปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับขณะนี้ขบวนที่สองหนึ่งศูนย์ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งศูนย์ในค่ำคืนนี้นะครับไปแล้ว เอาละครับขณะนี้ ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาขบวนที่ยี่สิบห้าครับก็กำลังออกจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับปลายทางไปยังหนองคายครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษ อีสานมันคาขบวนที่ยี่สิบห้านะครับ บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาขบวนที่ยี่สิบห้าในค่ำคืนนี้ครับ นี่ครับผู้โดยสารก็ หาที่นั่งกัน อย่างจุใจเลยครับ แล้วก็มีการเซลฟี่ครับถ่ายรูปรถไฟนะครับข้างในตัวรถนะครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นการเช็คอินที่ที่ดีนะครับ ถือว่าหลายคนก็ชอบนะครับผม <laughs> ชอบในการเช็คอินบนรถไฟอะครับผม เช็คอินเช็คอินกับรถไฟอะเช็คได้บางเวลาแต่เช็คอินที่ใจผมเนี่ยรับรองเช็คอินได้ตลอดเวลานะ <laughs> นี่ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาขบวนที่ยี่สิบห้าครับในค่ำคืนนี้นะครับ ไปแล้ว เอาละครับตอนนี้จะมีขบวนรถสินค้าเข้าชานชาลาที่สามนะครับผม อันสตอม สี่หนึ่งสามสาม เครื่องยนต์แคทนะครับ โอ้ รถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ครับ โอ้โห นี่เป็นหัวรถจักรอันสตอมหมายเลข สี่หนึ่งสามสาม นะครับ เครื่องยนต์แคตเตอร์พิร่าครับผม หรือเรียกสั้นๆว่าเครื่องยนต์แคทนะครับ ระหว่างรถจอดนะครับ ตอนนี้เราแอดมินนะครับ พาผู้ชมนะครับมาฟังเสียงหัวรถจักรอันสตอมหมายเลข สี่หนึ่งสามสาม เครื่องแคทกันก่อนนะครับ ขบวนที่จอดอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ขบวนที่เจ็ดสองหกนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับก็ตรวจความเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะ ทำงานนะครับผม <laughs> ก็ก่อนรถจะออกนะครับเมื่อกี้นะครับก็เจ้าหน้าที่พลลก็ทำการตรวจความเรียบร้อยของตัวขบวนรถก่อนนะครับพลลครับย่อมาจาก พลลนะครับก็ย่อมาจากพนักงานรักษารถนะครับผม ส่วนชคครับ อันนี้ไฟเฮดไลท์ นะครับ ชคก็ทำการตรวจ สภาพของตัวเครื่องยนต์นะครับชคก็คือช่างเครื่องนะครับส่วนพครครับก็คือพนักงานขับรถนะครับตรวจความเรียบร้อยของตัวรถนะครับผม อันสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสามสามเครื่องแคทนะครับเอาละครับขณะนี้ขบวนรถสินค้าครับขบวนที่เจ็ดสองหกก็กำลังออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ ค่อยๆออกนะครับผม ตู้คอนเทนเนอร์ครับผมนับได้ยี่สิบเอ็ดตู้ครับผม ค่อยๆออกตัวนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ครับผม อันนี้ก็จะเป็นขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ขบวนที่เจ็ดสองหกนะครับผม มีแค่ฝากด้วยนะครับผม มานับกันนะครับว่าแค่ฝากวันนี้มีเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแคร่ครับผม แปดบทตครับผมแปดแคร่ครับ เป็นแค่เปล่าครับอันนี้เป็นแค่ฝากนะครับ ฝากไปพ่วงตู้คอนเทนเนอร์ครับผม โอ้ ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ขบวนที่เจ็ดสองหกนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับขอให้ขบวนรถสินค้าขบวน ขอให้ขบวนรถสินค้าครับส่งสินค้าถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนที่เจ็ดสองหกนะครับในค่ำคืนนี้ครับ โอ้วันนี้ถือว่ามาช้ามากนะครับ <laughs> มาแล้วครับ นี่มันขบวนอะไรเอ่ย โอ้ ขบวนรถเปล่า อันสตอมสี่หนึ่งสามศูนย์เครื่องยนต์แคทนะครับ ชะลอความเร็วนะครับเพื่อที่จะ ลงทางยกระดับนะครับผม เป็นขบวนรถเปล่าที่กลับมาจากชุมทางบ้านภาชีครับเป็นชุดริ้วของขบวนที่สามหนึ่งสามนะครับผม ขบวนรถเปล่าอะครับผม <laughs> รถเปล่ากลับมาจากชุมทางบ้านภาชีครับ เป็นริ้วของขบวนที่สามหนึ่งสามนะครับเนื่องจากว่าวันนี้กลับเพราะเนื่องจากว่า วันนี้กลับนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าขบวน เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ไม่มีวิ่งนะครับไม่มีเดินรถนะครับสำหรับขบวนสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสี่อะครับ มีวิ่งแค่เฉพาะวัน หยุดเท่านั้นนะเอ้ยมีวิ่งแค่เฉพาะวันทำงานเท่านั้นนะครับผม กำลังลงทางยกระดับนะครับผม ตามมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟขบวนถัดไปที่จะเข้าเทียบชานชาลาหมายเลขหนึ่ง ปลายทางสถานีรังสิต กรุณายืนรอรถไฟที่ประตูหมายเลข สี่ถึงสิบห้า ขอบคุณค่ะ
รถดีเซลรางคันนำหนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองห้าสอง หนึ่งสองสี่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็นขบวนรถเปล่าอะครับกลับมาจากจังหวัดลพบุรีครับเป็น เป็นชุดของรถ เป็นชุดริ้วของขบวนที่สามหนึ่งเจ็ดนะครับ โอ้มาอย่างเร็วครับ เกือบถ่ายไม่ทัน <laughs> ขบวนที่ยี่สิบสองนะครับก็กำลังเข้าอะครับ รถดีเซลรางขนำสองห้าสามเจ็ด สองห้าหนึ่งหก แล้วก็สองห้าหนึ่งสี่อะครับ สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ยี่สิบสองนะครับต้นทางมาจากอุบลราชธานีปลายทางเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขณะนี้กำลังจอดที่สถานีรถไฟดอนเมืองเพื่อจอดหยุดส่งผู้โดยสารนะครับ มาตามเวลาครับ มาแล้วครับขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งนะครับตอนนี้ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็กำลังวิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วนะครับ เอาละครับขณะนี้ขบวนรถด่วนที่ห้าหนึ่งนะครับกำลังวิ่งผ่านวัดดอนเมืองนะครับ ก็หยุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังเชียงใหม่อะครับ ขณะนี้ขณะนี้วิ่งผ่านสถานีเอ้ยขณะนี้วิ่งผ่านวัดดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งในค่ำคืนนี้ครับ ไปแล้ว ถือว่าเป็นขบวนเที่ยวขาออกขบวนสุดท้ายครับ ของเส้นทางสายเหนือครับผม ไฟสว่างจ้ามาเลยครับ <laughs> ฮิตาชิ สี่ห้าสองสองนะครับ โอ้นี่มันด่วนดำนี่หว่า บมหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ท้ายดี ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกไปทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับ วันนี้ขบวนที่หกสามสี่ครับได้หัวรถจากฮิตาชิหมายเลขสี่ห้าสองสองทำขบวนนะครับ ไฟสว่างตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นหัวรถจาก คิว เอส วาย นะแต่พอดูใกล้ๆนี่มันฮิตาชินี่หว่า <laughs> พอดูใกล้ๆก็เป็นหัวรถจักรรุ่นฮิตาชิอะครับ